นี่ปอเปี๊ยะที่ทำนะจ๊ะ ชิ้นใหญ่ๆจ้า อุ้ย ชิ้นใหญ่ๆ ฮัลโหล folkens สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกับป้าย่านะคะสะใภ้นอร์เวย์นะคะ วันนี้นะคะป้าย่าจะมาตอบคำถามนะคะ หลายๆคนนะคะของเพื่อนๆหลายๆคนเนาะถามป้าย่ามานะคะว่าป้าย่าอยากมาทำงานที่นอร์เวย์มันเป็นคำถามที่ติดเทรนด์ฮอตฮิตมากเลยนะเรื่องการงานนะคะที่นอร์เวย์นี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งว่าเรามาวีซ่าท่องเที่ยวมาวีซ่าเยี่ยมครอบครัวหรือวีซ่าเยี่ยมแฟนเนี่ยสามารถทำงานได้ไหมป้าย่าจะขอมาเล่าอีกนะถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปเก่าป้าย่านะที่ป้าย่าแชร์เรื่องการหางานหรือว่าอะไรต่างๆนะคะก็ลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆเนาะแต่วันนี้ก็จะมาตอบอีกแล้วนะ <laughs> ในส่วนของ วีซ่าท่องเที่ยวหรือวีซ่าเยี่ยมนะคะป้าย่าไม่แนะนำให้ทำงานนะคะเพราะว่ามันจะมีผลนะคะในการขอวีซ่าถ้าหากว่ากรณีที่คุณโดนจับได้นะคะว่าคุณทำงานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ นายจ้างนะคะเขาส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่รับนะคะทุกคนเขาจะไม่รับคุณเข้าทำงานง่ายๆนะคะไม่รับเลยแหละเนาะเพราะว่ามันผิดกฎหมายนะคะมาวีซ่าท่องเที่ยวไม่สามารถทำงานได้นะมันไม่เหมือนในหนังนะ <laughs> มันไม่เหมือนใน อเมริกานะคะไม่เหมือนในออสเตรเลียที่เขามีร้านอาหารมีอะไรเยอะคุณสามารถไปหางานทำอะไรหรือว่าเป็น โรบินฮูดอะไรอย่างนั้นได้นะมันจะค่อนข้างยากนะคะในยุโรปหรือในนอร์เวย์เองนะป้าย่ากล้าพูดเลยว่ายากมากหลายๆคนนายจ้างเขาไม่กล้าจ้างเรานะคะแต่ ป้าย่ามีข้อแนะนำ บางคนอาจเข้ามาฟังแล้วแนะนำอะไรแบบไม่ถูกต้องแต่ว่ามันก็ไม่ถึงจะว่าไม่ถูกต้องเสียทีเดียวนะคะก็มาฟังไว้ดีกว่าที่เราจะไม่รู้อะไรนะป้าย่าเข้าใจเนาะป้าย่าเคยเป็นไงตอนมาเที่ยวหาลุงครั้งแรกป้าย่าก็คิดไว้เลยว่าหุยมาเยี่ยมลุงอ่ะตั้ง3 เดือนอ่ะแล้วป้าย่าจะอยู่ยังไงอ่ะจะอยากทำงานอ่ะแล้วเราจะหางานอะไรทำเราอยากทำงาน หรือว่าเรามาเนี่ยเราก็อยากหาลู่ทางอะไรไว้ใช่ไหมคะยิ่งสำหรับคนที่แบบว่าทำงานอยู่ตลอดแบบ ทำงานด้วยตัวเองมาตลอดก็ไม่อยากอยู่เฉยนะ3 เดือนตั้ง3 เดือนเราคิดอย่างนี้นะป้าย่าก็คิดเหมือนกันนะเอ๊ะเรามานี่เราจะหางานทำเราจะทำอะไรดีนะคะแต่จริงๆแล้วมันยากมากเลยนะคะพอมาจริงๆแล้วมาถึงนอร์เวย์จริงๆแล้วมันจะยากมากทุกอย่างปิดหมดเลยนะคะเรื่องงานเนี่ยปิดหมดเลยเขาไม่รับเราแน่นอนนะคะเรื่องวีซ่าท่องเที่ยวแต่ป้าย่าจะมาแนะนำแบบนี้นะคะว่าถ้าจากมาเยี่ยมแฟนนะคะหรือว่าเยี่ยมครอบครัวหรือญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยมาช่วงหน้าร้อนเพราะอะไรหนึ่งหน้าร้อน เดี๋ยวนี้เนาะเขามีเก็บผลไม้ป่าขาย เก็บเห็ดขายนะคะ เนี่ยเราก็ไปอยู่ในป่านะคะ มาเก็บผลไม้ขายได้ เก็บเห็ดขายได้ แต่Pa yaจะบอกว่าที่นอร์เวย์เนี่ยเขาก็ยังไม่เปิดนะคะ ไม่เปิดเป็นธุรกิจเหมือนที่สวีเดนหรือฟินแลนด์นะคะ นั่นน่ะเขาก็จะเปิดเอาคนที่บ้านเราเนาะที่เมืองไทยมาเก็บ ตักผลไม้ขายอะไรอย่างนี้เลยเนาะแต่ เราสามารถขายกันเองได้นะคะ ขายให้คนรู้จักนะคะ ก็เราไม่มีอะไรทำแล้วก็ไปเดินป่านะคะ ตักก็อย่าไปพูดโจ่งแจ้งว่าฉันตักขายฉันตักขายอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็ไม่รับประกันนะคะ ก็ฉะนั้นก็ทำค่อยๆเก็บก็ไปค่อยๆไปขายนะคะ ก็ ถ้าใครแฟนเขาสนับสนุนเขาคิดว่าไม่เป็นไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเขารับผิดชอบเราได้ถ้าหากเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้ามีคนไป หรือว่าเราโดนจับได้ว่าเราทำหารายได้นะคะ นั่นน่ะอาจจะเป็น ประเด็นที่Pa yaบอกว่านายจ้างเขาไม่จ้างเราแน่นอนอย่างนี้ไง แล้วก็แฟนเราหรือว่าครอบครัวเราเนี่ยรับผิดชอบตรงนี้ได้อะไรอย่างนี้นะคะเขาก็ ให้เราเข้าป่า <laughs> เข้าดอยหาตักเก็บผลไม้ขายอะไรเงี้ยนะคะ ที่แนะนำได้มีก็มีแค่นี้นะคะ หรือไม่ก็ญาติพี่น้องของทางแฟนเรานะคะ สามีเรานะคะไหว้วานเราทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆนะ แล้วเขาก็จ้างแล้วก็ให้เป็นค่าสินน้ำใจเรา หรือว่าเราทำอาหารไทยให้เขากินก็เป็นสินน้ำใจเราขายปอเปี๊ยะอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องไปลงโจ่งครึ่มว่าขาย อันนี้แนะนำนะคะ ถ้าใครมาแล้วอยากหารายได้พิเศษคิดไว้แล้วเนี่ยPa yaเข้าใจเนาะเพราะว่ามา3เดือนPa yaเคยมาหาลุงเนาะครั้งแรกเลยคิดไว้ต่างๆนานาจะหาลู่ทางจะหางานทำแต่จริงๆแล้วอ่ะพอมาแล้วไม่ได้อะไรเลยนะคะ <laughs> ครั้งแรกที่มาไม่ได้อะไรเลย ยิ่งรายได้พิเศษนี่ไม่มีเลยนะคะ พิเศษอย่างเดียวนะคะ ได้จากลุง <laughs> ลุงรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้แค่นั้นเองนะ นั่นแหละฉะนั้นก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ประสบการณ์เนาะ ว่าการหางานที่นอร์เวย์ยากมากนะคะ ถ้าคุณจะมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวทุกอย่างปิดหมดนะคะ คุณไม่สามารถที่จะทำงานได้เนาะ ฉะนั้นอย่างที่Pa yaแนะนำมาหน้าร้อนนะ มาหาผลไม้มาหาของป่าขายนะคะ แล้วPa yaก็เลยเนาะเอาคลิปในการหารายได้พิเศษของใครที่ยังไม่มีงานประจำนะคะ ช่วงหน้าร้อนหรือว่าขายปอเปี๊ยะอะไรอย่างเงี้ยPa yaก็ไปขายปอเปี๊ยะที่ตลาด จะบอกว่าPa yaเนี่ยไปเรียนคอร์สในด้านของ สุขอนามัยเรื่องการทำอาหารมานะคะ เข้าคอร์สระยะสั้น ฉะนั้นPa yaก็จะมีใบประกาศนะคะของPa yaเองนะคะ ที่ไปเรียนมาณเบื้องต้นนะคะ ค่ะวันนี้นะคะป้าย่าก็จะนำคลิปที่ป้าย่าหารายได้นะคะ พิเศษที่
Kristian
นอร์เวย์นะคะ มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะเกี่ยวกับการขายปอเปี๊ยะที่ตลาดนัด
Spissvikar. Levere innlegg.
ลุงต้องตื่น
ค่ะ
Andre ballen der og tatt med touch og sett at så fornøyd med den.
เช้าไป ส่งป้าย่า ที่ตลาด
Og det er ikke tvil om at Solbakken også er fornøyd med laget som helhet.
วัน นี้ ที่บางมีขายปอ
Det var jo en sånn ambivalent følelse fordi at vi kunne ha fått tre.
เปี๊ยะนะคะ ได้ขายปอเปี๊ยะแล้ ว
Nå lever det, så må vi sørge for å få lade batteriet og gjøre en god kamp på mandag.
ขายไป 2 ปีนะคะ
Mandag er det Montenegrin Norvik. De tekniske problemene som igjen rammet Facebook i går kveld, er rettet. Som tidligere i uken var også nå Instagram, Messenger og WhatsApp berørt av feilen. Det tok 3 timer fra det ble meldt om problemer til alt fungerte igjen. Ifølge Facebook så henger ikke dette sammen med de store problemene selskapet hadde på mandag. Var det en som hadde litt problemer etter landskampen i går kveld også, Reidar?
Du kan stoppe bak kjære.
Ja, du tenker på den lille språklige misforståelsen på pressekonferansen.
Nei, jeg mener stopper jeg bort.
Ja, det er ikke så enkelt det her med Holland eller
Se her ingenting skjerm.
Haaland. Ble det blitt etter Katy Perry her i Chained to the Rhythm.
Det er tidlig. Hanske ogsåนะชาแล้ว Hanske
Hanske, ja.
Stop her. Eller der.
Nei, men jeg kjøper på butikken. Men det er ikke åpent ennå.
Å. Jo, jo.
Show me if we're together. It no matter if it rains. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one to show me if we're together. It no matter if it rains. I will love you.
หลังจากตั้งร้านเสร็จป้าย่าก็เดินสำรวจร้านอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นเพื่อนๆแม่ค้าที่ค้าขายด้วยกันมาหลายปีแล้วนะคะ
Å, hvor skal du?
มาดูที่ร้านขนมปังนะคะ
Hvor skal du?
แกมาจากเนเธอร์แลนด์นะ
Jeg skal kaffekopp.
คะ ก็ขายด้วยกันมา 4-5 ปีแล้วค่ะ
Mm.
ร้านอื่นๆป้าย่าก็ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าปกติแล้วป้าย่าจะไปอยู่ตรงถนนคนเดินซะมากกว่านะคะ แต่วันนี้มาอยู่ที่เต็นท์ค่ะ นี่ร้านป้าย่าเล็กๆแค่นี้นะคะ ก็เอาหม้อทอดมาแค่หม้อเดียวค่ะ อันนี้ร้านขนมปังของเพื่อนเหมือนกันนะคะ ของคนบราซิลค่ะ เขาได้ภรรยาคนนอร์เวย์นะคะ อร่อยมากๆค่ะ ฝรักเบอร์นะคะออกมาดูตรงถนนคนเดินนะคะ ตอนนี้ช่วงเช้าอยู่คนยังไม่เยอะนะคะ ป้ายาก็เลยมีเวลาเดินออกมาสำรวจข้างนอกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาจัดงานกันตรงนี้นะคะ ปีนี้การโฆษณายังไม่ดีเท่าไหร่นะคะ
Du kan smake litt òg hvis du vil.
ด้วยสถานการณ์บังคับนะคะ
Hva det?
Det er Angus med blåbær
นี่ร้านนี้ก็ มาประจำค่ะ
fra Valdres, sånn det er skotsk på
ป้าย่ามาขอชิมนะ
Å,
høyterrasse, sånn storterrasse.
คะ
ja.
Mens rødvinspølse, som er røde, det er sånn salamityper, ja.
Å, kanskje jeg smaker denne.
Salami. Se på den. Veldig populær den, da.
Å ja. Smaker jeg nå. Den er hvitløk, eller?
Ja, stemmer, det er hvitløk, ja. Helt riktig. For den synes jeg er litt god, da.
Mm.
Det er veldig
Det er sammen, ja. Mm.
Det er samme folk som lager den her, ja, som lager hvitløk òg. Det er to forskjellige smaker, da.
Ja.
Det er det.
Å, ja.
For det er litt grann av hvitløk i rødvinspølsa, litt grann av.
Mm. Ja.
Mens her er jo ordentlig hvitløk i, da.
Mm.
Så den får du mye mer hvitløkssmak på.
Og den er mye hvitløk.
Ja, jeg bruker jo ofte terning i salater og ja, 150 for stykket.
Mm. Hva koster det?
150.
Mm.
Så må med på sånn tilbudspakke hvis det er flere, da. Så der er hvit på, hvis du smaker.
Å ja. Oi, det er jeg smaker. Jeg smaker, jeg liker hvitløk.
Ja, ja, ja. Ja, helt enig.
<laughs>
Det er godt, det.
Mm.
Alt med hvitløk blir bedre.
Ja.
Aioli og hvitløksbrød og alt dette er kjempegodt.
Kan jeg lage video litt?
Mm.
ก็ชอบ
Så er det faktisk sunt det med hvitløk.
Ja.
Bra det med hvitløk, faktisk.
Mm.
Det er det. Det.
Sånn.
Skal vi se,
Mm. โอ้ย
ไปชิมของเขาเลย
นี่
โดนสอยไป 150 นะคะ
ขนมนี้ไม่ได้
ช่วยเขาอุดหนุนมาชิ้นหนึ่งค่ะ
มาขายหน้านี้เลย ที่เต็ม ให้ Vaffel og kaffe saft. นู่นร้านกาแฟยังไม่มีคนมานะคะ นี่ร้านหนังสือ ตรงนี้ที่ป้าย่าเคยมาขายทุกปีเนาะ แต่ไม่เป็นไร สวยไหม
Vær så god. Tusen takk. Vil du ha saus? Ja takk. Tusen takk. Du vil ha med, Anna? Jeg har ikke så mye penger igjen. Åh, er du tom nå? Å, nei, det går fint. Ja. Og Maria? Maria? Maria, hun er hjemme. Å, ja. Ja, ja. Ja, ja, vær så god. Ja. Ja. Hei, hei, vårrulle. Hei. Liker du vårrulle? Det var godt. Ja. Hei, hei, vårrulle.
โอ้ยหมาเหม็น ช่วงนี้คนก็ซาแล้วจากตอนคนเยอะๆไม่ได้ถ่ายเนาะมัวแต่ขาย แล้วก็ไม่ให้เห็นคนเนาะ
Ok, få se på det da. Men vi har kjøkken.
ขายหมดแล้วค่ะ เตรียมตัวกลับบ้านค่ะ เก็บของนะคะ